หลังจากที่เราย้ายเข้ามาอยู่ที่คอนโดได้ สาม ปีเข้าปีที่ สี่ แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูเข้านะคะ ก็คือปกติแล้วก็จะมีแค่ลูกบิดตรงนี้นะคะ ไว้ล็อก แล้วก็ติดเป็นตัวล็อกอัตโนมัตินะคะ ก็อันนี้ตอนนั้นซื้อมาจากโฮมโปรนะคะ อันนี้ตาแมวนะคะ ก็ถ้าเกิดกลางคืนแนะนำให้ปิดนะคะ จะได้ไม่มีการส่งย้อนกลับเข้ามาดูได้นะคะ เข้ามาบริเวณด้านหน้าก็จะเจอกับเครื่องกรองอากาศนะคะของ Amway นะคะ เป็น Atmosphere Drive รุ่นที่หนึ่งนะคะ ใช้ดีมากเลย แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบาร์ ไม่ใช่บาร์หรอกค่ะ มันเป็นตู้นะคะ เป็นตู้ญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเอาเข้ามาประกอบสวยนะคะ สีสวยมากเลย ก็จะวางเป็นแบบ เหล้านะคะ ที่พี่กิติเป็นคนชอบเก็บสะสมนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ ใส่พวกอุปกรณ์มือถือ แล้วก็เป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ แบรนด์อะไรที่เราแบบชอบก็เก็บไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็บริเวณนี้ก็จะเป็น living room นะคะ ก็รูปนั่นก็จะซื้อมาจาก Home Pro เช่นกันนะคะ แล้วก็ติด wallpaper นะคะหนึ่งด้านนะคะ เป็นลายหินอ่อนนะคะ ซึ่งก็จะมีโต๊ะนะคะ แบบ armchair แบบนี้นะคะ เป็นโต๊ะโปร่งนะคะ ลากนะคะ สามารถแบบเข้าพื้นที่ได้พอดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซฟาที่มากับตอนที่เราซื้อคอนโดนะคะ แล้วก็มุมนี้นะคะก็จะไว้วางของจิปาถะทั้งหลาย ด้านล่างก็จะเป็นแบบเป็นเสื่อนะคะ แล้วก็จะมีเสื่อโยคะด้วยนะคะ ด้านในก็จะแบบเป็นที่วางแบบครีมโลชั่นนะคะ ปกตินั่งตรงนี้นะคะ ปุ๊บก็จะนั่งทาโลชั่นนะคะ ไปวางจุดอื่นจะไม่ค่อยได้ทานะคะ ลืม อันนี้ก็จะเป็นมุมทำงานนะคะ มุมทำงานนี่ก็จะเอ่อเป็นมุมโปรดนะคะ เพราะว่าจะใช้ในการแบบประชุมซูมไลฟ์ด้วยนะคะ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีเอ่อ Jingle Bell คริสต์มาสอยู่ข้างบนด้วยนะคะ ก็เป็นโน้ตบุ๊กคู่กายนะคะอันรุ่นนี้ใช้ดีมากนะคะ ก็จะเป็น calendar นะคะ ปฏิทินนะคะ สมุดโน้ตนะคะ แล้วก็สมุดบันทึกนะคะ โน้ตต่างๆ แล้วก็การลงทุนอะไรแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นลิ้นชักกระจุกกระจิกนะคะ เก็บเคสบ้างนะคะ แล้วก็เก็บของกระจุกกระจิกนะคะ ใบถอนเงินอะไรแบบนี้นะคะ ก็สมุดโน้ตตรงนี้นะคะ นี่คือบริเวณด้านที่นั่งเล่นนะคะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นมุมของอ่าที่เป็นตู้หนังสือตู้กระเป๋านะคะ เริ่มต้นจากโต๊ะวางตัวนี้ก็จะมาจากตอนเราซื้อคอนโดนะคะ ก็จะแบบเก็บนะคะ อาหารเสริมนะคะ ที่ยังไม่ได้แกะนะคะ ก็จะมีอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ ข้างในก็จะเป็นพวกเอกสารสำคัญที่สามารถหยิบออกได้ง่ายเลยนะคะ ต่างๆของเรานะคะ แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นหนังสือนะคะ ต่างๆ ส่วนใหญ่หนังสือก็จะเป็นหนังสือแนวคิดปรัชญานะคะ แล้วก็เป็น หนังสือภาษา แล้วก็หนังสือเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะคะ แล้วก็ ด้านหลังนี่นะคะ เก็บ ของไว้เยอะมากๆเลยนะเพื่อนๆ แล้วก็มุมนี้นะคะก็จะเป็น เอกสารการประชุมนะคะ ไปแจ้งหนี้บัตรอะไรต่างๆ ส่วนตู้ด้านบนนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ของ กระเป๋าค่ะ เป็นตู้เก็บกระเป๋าซ้อนซ้อนซ้อนด้านในนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เก็บไว้นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็จะเป็น วางหิ้งพระนะคะต่างๆ มุมนี้เดี๋ยวเราก็จะแก้ไขนิดนึงนะคะ เอากรอบรูปมาใส่นะคะ เป็นรูป ที่ชอบนะคะ แล้วก็มาดูมุมด้านในกันต่อนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวก็มาถึงก็จะเจอนะคะ ตู้นะคะ ตู้จริงๆอันนี้ตั้งใจไว้ใส่แบบผลิตภัณฑ์พวกวิตามินต่างๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ยังว่างอยู่นะคะ แล้วก็ เตรียมกระเป๋าเดินทางไว้ด้วยนะคะ ปีนี้เตรียมบินแล้วนะคะ จะเที่ยวแล้ว ก็จะติดเพิ่มเติมเป็นพัดลมนะคะ สามารถเป่าเวลาเราทำอาหารได้นะคะ แล้วก็มุมของ โต๊ะทานข้าวนะคะ ก็ มาเป็นอะแดปที่วางมุมของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะ แล้วก็ วางถ้วยชามนะคะ อยู่ด้านบนนะคะ ก็อยู่กันสองคนก็เดินไม่ได้ใช้เยอะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมุมกาแฟนะคะ กาแฟที่กินประจำก็จะเป็นของแอมฟี่นะคะ อันนี้เนี่ย มันจะจืดๆหน่อยนะคะ ของแม็กซิมเนาะ แล้วก็ กาแฟสดนะคะ ก็จะกินของวันคาเฟ่นะคะ แล้วก็จะมีนะคะ ติดวางเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์สุขภาพนิวทรีไลท์นะคะ เป็นแบรนด์ที่ใช้ประจำนะคะ ไมโครเวฟอาจจะอยู่ด้านล่างนะคะ เครื่องปิ้งขนมปังจานชามจะอยู่ด้านบน แล้วข้างบนก็จะเป็นพวกโปรตีนนะคะ พวกวิตามิน gummy ต่างๆ พวกเสริมทั้งหลายนะคะ ที่แบบที่กินประจำนะคะ แล้วก็ กินแบบไม่ทันนะคะ เก็บไว้นะคะ เพราะที่กินอยู่ประจำอยู่ข้างล่างนี้ก่อนนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ ด้านล่างนะคะ จริงๆมันวางเก้าอี้ได้สองตัวนะคะ ก็เลยเป็นที่ซุกค่ะ ซุกหม้อซุกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ กระป๋องกระเป๋านะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องครัวนะคะ ก็ลงล็อกพอดีนะคะ เป็นชุดเครื่องครัวของแอมเวย์นะคะ ใช้ดีมาก ทนทานใช้นาน แล้วก็ประสิทธิภาพในการหุงต้มดีมากเลยนะคะ ก็จะติดเครื่องกรองน้ำนะคะ ไม่ซื้อน้ำขวดกินนะคะ แล้วก็ เหนื่อยกับการยกด้วยนะคะ ติดเครื่องกรองน้ำสะดวกนะคะ แล้วก็ประหยัดนะคะ แล้วก็ จะใช้กระจกนะคะ ติดเป็นของอีเกียนะคะ ซื้อมานะคะ แล้วก็ติดติดเองนะคะ ใช้กาวติดง่ายก็เครื่องใช้ไฟฟ้าก็จะเป็นแค่เตาของ Electrolux นะคะ ร้อนเร็วมากเลยนะคะ แล้วก็ ตรงนั้นก็จะเป็นมุมแบบสำหรับล้างจานเสร็จนะคะ แล้วก็มาคว่ำตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้น้ำยาล้างจานก็ต้องใช้ของ Amway นะคะ เป็นน้ำยาล้างจานที่มีคุณภาพดี แล้วก็เป็นน้ำยาอเนกประสงค์ของ แอล โอ ซี นะคะ ก็ไว้แบบล้างซักผ้าอะไรเช็ดมงเช็ดมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็ผ้าเช็ดมือ อุปกรณ์หลายตัวก็ซื้อมาจากอีเกียนะคะ แล้วก็ ด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็จะเป็น มุมของ เขาเรียกว่าอะไรอะต้นมงต้นไม้ เครื่องซักผ้า นะคะวันนี้ซักผ้าอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ เสื้อผ้าที่ใส่แล้ว แล้วก็พวกขยงขยะก็อยู่ด้านนอกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำอยู่ด้านในนี้นะคะ ห้องน้ำก็ นะคะ ก็ เปิดเข้ามานะคะ ก็จะแบบ จริงๆห้องน้ำใหญ่มากนะคะ แต่ว่าเอาของเข้ามาใส่เก็บไว้ก่อน เพราะนี่กระเป๋าเดินทางอีกใบหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบเสื้อผ้านะคะ แล้วก็อุปกรณ์พวกรองทงรองเท้านะคะ ที่แบบเก็บไว้นะคะ ด้านในนี้นะคะ หลายหลายอันนะคะ ข้างล่างจะเป็นรองเท้าหมดเลยนะคะ แล้วก็ พวกของใช้นะคะ ก็เก็บไว้ด้านในนี้นะคะ ก็ เป็นมุมโน้ตนะคะ โน้ตอะไรจะเขียนอะไรถึงก็เครื่องสำอางก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ เกี่ยวกับ cleanser น้ำหอมบางตัวนะคะ แล้วก็บริเวณห้องน้ำข้างในนะคะ ก็จะติดนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ อันนี้ก็เพิ่งล้างทำความสะอาด ถังขยะนะคะ ก็เลยเอามาตักไว้ข้างในก่อนนะคะ ก็อันนี้เป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ ติดรูปเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สร้างความเขียวๆนะคะ ก็มีฮูดดูดอากาศนะคะ ด้านข้าง อันนี้ก็เอาไว้นะคะ ตากผ้า ก็จะแบบเครื่องเครื่องของ เขาก็จะใช้เป็นของ American Standard นะคะ ทั้งหมดก็ดีนะคะ อุปกรณ์ก็ดีอยู่ ส่วนห้องนอนนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเก็บทำความสะอาดนะคะ ก็ติดเพิ่มเติมนะคะ ก็คือพัดลมอีกหนึ่งตัว พัดลมเราติดสองตัวนะคะ แล้วก็นะคะ เป็นตู้เสื้อผ้าในตัวนะคะ เสื้อผ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ก็สองคนก็หนาแน่นมากค่ะ ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็เราก็อยู่เป็นวิว city นะคะ ก็จะเห็นนะคะ บรรยากาศของเมือง จนกลางคืนก็จะสวยมากเลยนะคะ เห็นไฟสวยนะคะ แล้วก็ อันนี้ก็เป็นเตียงนะคะที่ได้มากับโครงการเลยนะคะ แล้วก็ซื้อเป็นเตียงขนาดห้าฟุตนะคะ ก็บริเวณท้ายท้ายเตียงนะคะ ก็จะมีเครื่องฟอกอากาศนะคะ รุ่นใหม่นะคะอีกหนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นล่าสุดนะคะ ใช้ดีมากเช่นกัน เราจะมีเครื่องอยู่สองตัวนะคะ ห้องเรา แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบมุมโต๊ะนะคะ เครื่องแป้งของเรานะคะ แต่งหน้าแต่งแต่งหน้านะคะ แล้วก็ข้างล่างนี่ก็จะเป็นโต๊ะของโครงการนะคะ เราก็จะแบบมา adapt จริงๆเป็นโต๊ะแนวนอนเราก็มา adapt นะคะ ถอดอุปกรณ์ออกมาแล้วก็ตั้งให้มันเป็นแนวสูงนะคะ ก็ นี่เป็นบริเวณของห้องนอนนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรวมนะคะของคอนโดนะคะที่เราอยู่นะคะ เป็นคอนโดที่ ชอบมากนะคะ แล้วก็อยู่แล้วนะคะเฮงรวยมีความสุข มีความสุขมากๆนะคะ เดินทางสะดวกนะคะ เพราะว่าบริเวณของที่เราอยู่เนี่ยนะคะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ ไม่ต้องเข้าทรงเข้าซอยอะไรทั้งสิ้นนะคะ อยู่ติดถนนเลยนะคะ แล้วก็สะดวกสบายมากเลยนะคะ ขึ้นไปทางด้านบนก็จะเป็นโฮมโปรนะคะ Starbucks นะคะ แล้วก็ตรงที่เราเห็นนะคะ เป็นป้าย อันนี้ก็เป็นตลาด กลางคืนอินดี้นะคะ ของกินก็เยอะแค่เราเดินออกจากคอนโดไปนะคะ ก็ถึงเลยนะคะ สะดวกสบายนะคะ แล้วก็ เลยขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จะ ไปเชื่อมกับ เซ็นทรัลนะคะ พระรามสองนะคะ แล้วก็ออกไปด้านนู้นก็จะเป็นบางแคนะคะ ออกไปเส้นเพชรเกษมนะคะ หรือจะออกไปเส้นบางบอนนะคะ สะดวกสะดวกมากๆเลยนะคะ ถ้าวิ่งขึ้นไปด้านบนนะคะ ก็จะไปเข้าตัวเมืองนะคะ แล้วก็เข้าบริเวณ สถานีรถไฟฟ้านะคะ วุฒากาศนะคะ สถานีรถไฟฟ้า แรกๆเลยนะคะ ซึ่งสะดวกสบายมากเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้ นี่คือนะคะ เจคอนโด สาทรกัลปพฤกษ์นะคะ ห้องขนาด สามสิบสอง นะคะ ตาราง เมตรนะคะ ก็อยู่แล้วดีเฮงรวยมีความสุข แล้วก็ราคานะคะดี ราคาดีด้วยนะคะ แล้วก็ค่าส่วนกลางนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ ประมาณ สามสิบสอง บาทต่อตารางนะคะ ก็ จ่ายประมาณปีละหมื่นกว่าบาทนะคะ ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกส่วนกลางก็ดีนะคะ ดีมากด้วยสะอาดนะคะ แล้วก็ เครื่องออกกำลังกายก็ทันสมัย สระว่ายน้ำก็สวยงามนะคะ แล้วก็มีตู้อบซาวน่าด้วยนะคะ ที่ส่วนกลางนะคะ ไว้วันหลังนะคะจะ พาไปเพื่อนๆไปดูกันนะคะ วันนี้ก็ มารีวิวห้องสวยๆให้ดูนะคะ ใครชอบอยู่คอนโดนะคะ หรือว่าใครอยากซื้อคอนโดก็ให้ไว้นะคะ เป็นแรงบันดาลใจกับเพื่อนๆว่าเป็นคนหนึ่งที่ชอบพักอยู่คอนโดตึกสูงนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ